อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตาปราณีเสมอ และนี่คือเรื่องราวของซอฮาบะห์ท่านหนึ่งที่เราอยากจะนำมาบอกเล่าให้แก่พี่น้องผู้มีศรัทธาทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันนะครับ ชายคนนี้ก็คือมิกดาร บินอัสวัด มิกดาร เข้ารับอิสลามในช่วงเริ่มต้นของการประกาศศาสนาของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และได้อดทนต่อการรังแกของบรรดาชาวกุเรชที่ปฏิเสธต่ออิสลาม เขาถือว่าเป็นบรรดาซอฮาบะห์ในรุ่นแรกๆที่เข้ารับอิสลาม มีรายงานจากอิบนิมัสอูดกล่าวว่าบุคคลกลุ่มแรกที่เข้ารับอิสลามมีทั้งหมด7คน หนึ่งในนั้นก็คือมิกดาร ซึ่งชายคนนี้ได้อพยพถึง2ครั้งด้วยกัน ครั้งแรกไปยังเอธิโอเปีย ซึ่งเขาอยู่ในกลุ่มที่3ของชาว muslim ส่วนครั้งที่2นั้นก็คือการอพยพไปยังมะดีนะห์ ไม่มีการระบุเวลาที่แน่ชัดในการอพยพของชายคนนี้ที่ชื่อมิกดาร แต่มีหลักฐานที่ว่าการอพยพของท่านนั้นเกิดขึ้นในปีแรกของฮิจเราะห์ในเดือนซาวาน และได้ร่วมอพยพไปพร้อมกับท่านอบูอุบัยดะห์บินอันยัดเราะห์ ในการสู้รบชายคนนี้ได้เข้าร่วมในทุกสงครามเคียงข้างท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นหนึ่งในวีรบุรุษจากสงครามต่างๆ เขาเป็นส่วนหนึ่งของกองทหารม้าในสงครามบาดัร ม้าของมิกดารมีชื่อว่าซับฮะห์ หมายถึงการลอยตัว นั่นก็เพราะว่าบางทีมิกดารได้ต่อสู้ด้วยความกล้าหาญชาญชัย ผู้คนจึงเรียกม้าของเขาว่าซับฮะห์ ชายคนนี้มีบทบาทที่สำคัญในสงครามอูฮุด ดังที่รายงานว่าในช่วงท้ายของสงคราม ผู้คนทั้งหลายได้หนีออกไปจากสงคราม จากแหล่งอ้างอิงทางประวัติศาสตร์ กล่าวว่าไม่มีผู้ใดที่อยู่ร่วมกับศาสดานอกจากท่านอาลี ท่านตอนฮะ ท่านซูเบร อบูดุยานะห์ อับดุลลอฮ์บินมัสอูด และมิกดาร ส่วนบางรายงานกล่าวว่าในสงครามนี้มิกดารเป็นหนึ่งในพลซุ่มยิงของกองทัพอิสลาม ก็คือพลธนูนะครับ และบางรายงานก็ยังกล่าวว่า เขาเป็นผู้บัญชาการกองทหารม้าร่วมกับท่านซุเบรบินอาวาม เขาเป็นผู้หนึ่งที่รายงานอัลหะดีษจากท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีผู้รายงานที่ได้ยินและรายงานจากเขายกตัวอย่างก็เช่น ซาลีมบินกอยส์ อานัสบินมาลิก อับดุลลอฮ์บินอับบาส อับดุลลอฮ์บินมัสอูด อับดุลเราะห์มานบินอาบีไลลา อบูอายุบ อันซอรี ตุบาอะห์บินติซุบัยบินอับดุลมุตตอลิบ ซึ่งเป็นภรรยาของเขา ชายคนนี้มีบุตร2คน คืออับดุลลอฮ์และการิมะห์ ซึ่งอับดุลลอฮ์นั้นถูกสังหารในสงครามจามัน ภรรยาของมิกดารมีชื่อว่าดอบาอะห์บินติอัสซุบัยบินอับดุลมุตตอลิบ ได้มีรายงานเกี่ยวกับการแต่งงานของเขาว่าเขาได้นั่งร่วมอยู่กับอับดุลเราะห์มานบินอัลฟ แล้วอับดุลเราะห์มานได้พูดกับเขาว่าทำไมเจ้าถึงไม่แต่งงาน มิกดารตอบว่าขอให้ฉันแต่งงานกับลูกสาวของท่าน อับดุลเราะห์มานบินอัลฟรู้สึกโกรธเป็นอย่างมาก และมีการนำไปฟ้องท่านศาสดามูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และท่านศาสดาได้กล่าวว่าฉันจะให้เขาแต่งงานกับดอบาอะห์บินอัสซุบัยบินอับดุลมุตตอลิบ ผู้เป็นลูกพี่ลูกน้องของฉัน เพื่อที่จะทำให้เรื่องการแต่งงานเป็นเรื่องง่าย และการแต่งงานจะไม่ต้องคำนึงถึงเชื้อสายและวงตระกูลในการแต่งงานอีกต่อไป ซอฮาบะห์ท่านนี้อาศัยอยู่ในพื้นที่อัลรอเมาในช่วงยุคก่อนอิสลาม และเขาก็ได้ทะเลาะวิวาทกับชายที่ชื่อว่าอบูซัมมัดบินฮาญัร มิกดารได้ใช้ดาบฟันขาของเขาและหลบหนีไปยังมักกะฮ์ และชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าอัลอัสวัด บินอับดยากูสอัสซุรีได้รับเลี้ยงดูเขา ดังนั้นเขาจึงเป็นที่รู้จักกันในชื่อมิกดาร บินอัสวัด
หรือมิกดาร บินอัมรนะครับ
จนกระทั่งมีโองการหนึ่งถูกประทานลงมา พวกเจ้าจงเรียกพวกเขาโดยบิดาของพวกเขา และได้เรียกมิกดารว่ามิกดาร บินอัม เขาได้รับสมญานามว่าบารออี หรือบารอวี และได้รับฉายานามว่าอบูมุอับบัต อบูซาอีด และอบุลอัสวัด มีรายงานว่าเขามีอายุยืนยาวถึง 70 ปี และได้ถือกำเนิดในช่วง 37 ปีก่อนฮิจเราะห์ศักราช มิกดาร บินอัสวัด ถือเป็นหนึ่งในซอฮาบะห์ที่อยู่ใกล้ชิดกับท่านนบีมูฮัมมัดหลังจากที่เขารับอิสลามนะครับ และในช่วงบั้นปลายชีวิตของเขานั้นอาศัยอยู่ในยูรูฟ ซึ่งเป็นพื้นที่หนึ่งที่ห่างจากเมืองมะดีนะห์ไปทางซีเรียประมาณ 1 ฟัรซัก ขณะนั้นมิกดารมีอายุได้ 70 ปี และก็ได้เสียชีวิตลง บรรดาพี่น้อง muslim ได้นำร่างของเขาไปยังเมืองมะดีนะห์ ท่านอุสมานบินอัฟฟานได้นำละหมาดญะนาซะห์ให้กับเขา และนำไปฝังไว้ในสุสานในเมืองหนึ่งของตุรกี หนึ่งในนักวิชาการที่มีชื่อเสียงชาวอาหรับมีรายงานว่ามิกดารเป็นผู้ที่ร่ำรวย และก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยชายคนนี้ได้เขียนในคำสั่งเสียว่าให้มอบทรัพย์สินจำนวน 36,000 ดิรฮัมให้กับท่านฮัสซันและท่านฮุเซน ซึ่งสองคนนี้คือบุตรชายของท่านอาลีบินอบูตอลิบนะครับ และเรื่องราวของซอฮาบะห์ท่านนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์